ซื่อๆอันนี้ท่านเนี่ยเริ่มนี่ เอียง
ไม่หยัง
ฮะ บักบาดบักบาด
ฮะ
เมียโทรมาจี
หอคิวไปนี่
ให้กูถามเนี่ยเถอะ เบิดผู้เบิดคนเบิดวงเนี่ยมึงหูจักแต่บักบ้านผู้เดียวติวันถอยกูถามเนี่ย
มันกวนตีนข่อยก็มูบักนี่ เอาเพื่อประการเสียเวลาพี่น้องนำพาพี่น้องเข้าสู่รายการเพลงช่วงแรก กับจุดกำเนิดซานเล้าผู้ใด ให้พี่น้องติดตามเอาเป็นผู้ใดก็แล้วกันค่ะ
ซานเล้าบันเทิงศิลป์ ออนแรงกลุ่มปิดค่ะ
เอาสวด
เห็นโคศกแล้วคนขิ้งลุก เอาขอเสียงแฟนคลับซานเล้าลงเบียร์นะเลย
เอาฮานี่ฟังเด้ออายสิบ้าแล้วเพียงแค่ได้พอดาใจอายก็สั่นแห้งเขาบ่กินก็ได้กันได้เบาน้ำคำแพงคนอีหยังแต่หักแหงแก้มแดงเจ้าโตบอหลับมาบัดนี้ให้พี่ทำจะคำแน่แม่นเจ้ามีคนคอยดูแลเราไปนอ อยากสิเป็นแฟนเธอพอสิเป็นไปได้บ่คนสวยอายนี่นอคนงามพี่นี่เอ้ยมา ละแม่นบาเดอนั่งพอแต่แนมเห็นน้องใจมันฟ้องว่าแม่นตำแหน่งแฟนในใจเจ้ามีไผแล้วละไปงามเป็นละตาหักอายนี่มาเจ้าลายเอาอีหยังมาแลกนอจังสีใดเป็นแฟนน้องลา สายตาไอเที่ยวแนมหาเจ้าแทงเอาไอเที่ยวอ่อนให้มาบอกให้มีไผถือใจไอสั่งมาพอกันละแม่นอีนางใจบางๆของอายใบวันตั้งแต่วันละที่ได้พบเจ้าอยากสิเบ้าแต่ดนแล้วน้องได้แค่มองจวนบ่ฮอดมือนี้ขอเลขบัญชีเบอร์โทรบ่ต้องขอตีตราจองเด้อน้องลาเออ เอาลุกขึ้นมาฟ้อนมามวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา ละแม่นว่าเด้อนั่งพ่อแต่แนมเห็นน้องหัวใจฟองละว่าแม่นกันแม่นใดเจ้าเป็นแฟนเป็นแฟนเด้อละแม่นบักไอรับรองได้ว่าฮักชั่วสิเมารถหัวพาแม่มาเบิ่งแต่ว่าเงินบ่ถึงก็เลยมาละแม่นว่าเด้อนั่งพ่อแต่แนมเห็นน้องใจมันฟองว่าแม่นตำแหน่งแฟนในใจเจ้ามีไผแล้วละไปงามเป็นละตา อายนี่มาเจ้าลายเอาอีหยังมาแลกนอจัง สีใดเป็นแฟนน้องลา สายตาไอเที่ยวแนมหาเจ้าใจเหงาไอเที่ยวอ่อนให้ไม้บอกให้มีไผถือใจไอสั่งมาพอกันละแมนอีนางใจบางๆของอายใบบันตั้งแต่วันละที่ได้พบเจ้าอยากสิเบาแต่ดนแล้วน้องได้แค่มองจนมาหอดมือนี้ขอเลขบัญชีเบอร์โทรบ่ต้องขอติดตราจอกเด้อน้องลา
เอาขอเสียงทีมงานจระเข้น้อยอยู่ข้างเทิงนะเร็ว
ลำมาบัดนี้ให้พี่ทำจะคำแน่แม่นเจ้ามีคนคอยดูแลเราไปนอกกุ๊กกุ๊ก อยากสิเป็นแฟนเธอพอสิเป็นไปได้บ่คนสวยอายนี่นอคนงามพี่นี่เอ้ยมา ละแม่นบาเดอนั่งพอแต่น้ำเห็นน้องใจมันฟ้องว่าแม่นตำแหน่งแฟนในใจเจ้ามีไผแล้วละไปงามเป็นละตาหากอายนี่มาเจ้าลายอยากหูเดว่าอายนั้นมีสิทธิ์บ่ละแม่นบาเดอนั่งพอแต่น้ำเห็นน้องใจมันฟ้องว่าแม่นตำแหน่งแฟนในใจเจ้ามีไผแล้วละไปงามเป็นละตาหากอายนี่มาเจ้าลายเอาอีหยังมาแลกน้อจังสีใดเป็นแฟนน้องลา
พิเศษให้กับแฟนคลับซานเล้าบันเทิงศิลป์ด้วยนะครับผมแฟนคลับโรงเบียร์น้ำเด้อโรงเบียร์เรศพาวันเลียนนะครับ เอาเจ้าตอนน้ำกันครับพี่น้อง คือบอนอทางเทิงก็คือบอนอ ทางล่างเป็นจังไดเนาะ
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีจะนอโอ้ยนอบ่เก่งใจผู้เบาแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มไม่ค่อยเสยแม่ ระวังไว้แน่ผู้เบาจะหูสิดูบ่เจอ คอยก็นั่งรินดิกลีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่อยเกินไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อสุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับมา แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเราออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขาก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเป็นตาสังเทนอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเหตุกับคนอื่นขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับผมจากคุณแม่ ไลลานะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ มวนตอนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แก้วน้อยๆนะเอาไปไกลเด้อ สามชะ คอย บอกเกี่ยวเด้อบอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอละกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับมามามา แค่ออกมาทอนละเกือบได้นอนร้านเราออกมาจีบบอกเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อเขาก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าสีเมากระดกเหล้าเพียวเพียวว่าเกือบถือใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเบิดเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา มาแค่ละออกมาทอนละเกือบได้นอนร้านเราออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าสีเมากระดกเหล้าเพียวเพียวละเกือบถือใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเบือนเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าตา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น โอ้ สงสัยได้น้ำดี มาเฮ้เฮ้ ชุดสีเฮีย สนุกกันต่อครับผมอีกหนึ่งผลงานเพลงเด้อพี่น้องเด้อ มีบ่เนาะ ของเธอมีผัวปะ เอาขอเสียงคนยังไม่มีผัวหน่อยเลย เสือเขานี่บ่แมนเด้อบางหันนี่ยังจิบเบียร์กับผู้บ่าวอยู่ อย่ามาหาตัวกันเด้อ จะมองไปทางไหนก็จะได้คนมีแฟนเนื้อจับมือควงแขนเยอะแยะไปหมดคนเอาตามเรียงผมมันก็คงต้องอดต้องซื้อกินเอาจะต้องรอในชาตินี้ที่จะน่าต้องไม่บายถึงจะเจอกับรักแท้ไม่ต้องรอชิมาหลายก็กับใครก็ทิ้งก็ขอเทเซกุดบาย ได้ โอ้ยนอ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ยมา โอ้ยนอคันเป็นเจ้าท่านให้มีคู่สอนงามงอนให้มาเป็นของอายซาแหลงมาไอซิเฮ็ดสู่คืนนอนตื่นมาไอซิตื่นซ้ำเศร้า คนงามเอ้ย บ่มีแป๊บปันที่ละเปลี่ยนไปดอกเป็นอื่นใจประสงค์ละมาให้มันเจ้ายอดสู้บ่อยากแบกพกความดอกไปฮะแกบลาให้เห็นใจอายแน่ คนงามเอ้ยยังไม่มีผัวยกมือขึ้นที่ช่วยบอกมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปเดินเนินล่องเรือที่กระบี่แบบดีๆยังไม่มีผัวยกมือขึ้นไหนจะพาไปเสม็ดกินของอะไรอะไรโปรดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆในไม่เนื้อกลอยโอ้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  โอ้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  โอ้ โอ้คอแห้งอยู่เด้อ โอ้ยนอโอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ยมา โอ้ยนอคันเป็นเจ้าท่านได้มีคู่สอนงามนอนให้มาเป็นของไอซาแหลงมาไอซิเฮ็ดสู่คืนนอนตื่นมาไอซิทืนสมเศร้า คนงามเอ้ย บ่มีแปะปันศิลเปลี่ยนไปดอกเป็นอื่นใจประสงค์ละไม้มันเจ้ายอดสูบ่อยากแบ่งพวกความดอกไปหาแก่ปลาแห่ใจอายแน่ คนงามเอ้ยยังไม่มีหัวยกมือขึ้นที่ชั่วโมงมาที่ผมเราคงจะเห็นสามีสภาไปดินเนอร์ล่างเรือที่กระบี่แบบดีๆยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปเสม็ดเกียนท้องอะไรอะไรโปรดีๆแบบนี้ยังไม่ได้มีบ่อยๆในบันเนือกลอยอีกรอบ ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นที่ช่วยมองมาที่ผมเราก็จะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ล่างเรือที่กระบี่แบบดีๆยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปเสม็ดเกียนท้องอะไรอะไรโปรดีๆแบบนี้ยังไม่ได้มีบ่อยๆในบันเนือกลอย โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ละนอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ละนอ เดี๋ยว เมื่อย คนงาม เอ๋ย นะ ขอบคุณครับผมขอบคุณด้วยนะครับ
สวดสวด สวดสวดในพี่น้องสวดสวดในพี่น้องอีหยังก่อนว่าหัน
ฮะ
บวช
อิหยัง
อันแม่นในยินแต่ว่าโอระน้อยอหยังหมอลำแค้นติ
โอ้ยแล้วนอกจะได้เพลงเขา
เพียงเขาติ
ว่าได้ตีด้วยนี่ว่าได้ตีด้วยนี่
เพลงวาไรตี้วัยรุ่นไหมโยโย่ไหม
ว่าได้ตีว่าได้แต่ ตี
โอ้ยเนาะ
สิว่าไฟเลยแตกจังเลย
จะเป็นบอกว่าเจ้าของเถ่าเนาะ
อีหยังนี่อีหยังนี่อีหยังนี่
ละ
เอาไว้น้ำไอ้ไฟแดงไหนสิไฟแดงไหม
ว่าสิ
ย่ำเขามาขาย20 บาทนะ
อ๋อตีอีหยังนี่
ก็ไปซื้อที่ไหน
แม่หยังนี่
แม่ไลลาขอบคุณแม่ไลลาด้วยนะคร
แม่ไลลา
เออั
บ
เออขอบ
ของเจ้ามีบอของเจ้ามีบอ
คุณแม่ไลลานะคะลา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 
อันนี้สิมีอยู่แม่ไลออนบุรายุแอฟริกาไปนำหาเอา
ละ จูงงือพี่ขึ้นมาไหม ฮาด บักลองอยู่หันคือรอแต่พะนะ
เจ้าว่า
เอ้ยเนี่ยมักหลายแม่ยกนี่นี่
เห็นไกลๆแล้วเป็นจังได
โอ้
อยากเขินเขาไปเบาน้ำเขาเขา
เอาถามมึงว่างหันนี่
ถามเขาเบิ้งแน่นั่น
ว่างหันนี่เบิ้งไกลๆเหลียวเบิ้งหนาบ่
อันบ่ได้เบื้องหน้าแต่ว่าก็เบื้องผาดพี่มาแต่ไกลๆอยู่ดอกแต่ว่าอย่างนี้แต่ว่าโอละนอโอละนอโอ้บักนี้มันหมอลำแค้นบ่
โอ้
เอ้ย
ย้อนอย่างนี้
โอ้ยแล้วนอกจะได้ถามชื่อเขาเบิ้งเห็นเจ้าจังสิบ่เว้า
บาดขึ้นมาว่าแล้วว้าว
ว้าว
ถามสื่อก่อนถามสื่อก่อนก่อนเบิ้งเขานั่นน่ะ
ลมเย็นดีเนาะ
ลมบ่อยๆพัดหมอยเว่ๆออก
ว้า นาเกลือด
เอาถามซื้อเถอะอยากตอบแล้วอยากบอกเพิ่น
ฮะ
อยากบอกซื้อ
อยากมาปักหลาซื้อวางไหนลูก
ชื่อว่าอวบนะครับผมชื่ออวบในฉายาโรงเบียร์คือ คำอวบโรงเบียร์เด้อแต่ว่าอยู่ตรงนี้คือ พี่อวบคำหวานซานเล้า นะครับผม
อวบแม่
อวบตี
ครับผม
ซื้อเลนนี่เนี่ยขนาดซื้อเลนนี่เนี่ย
ซื้อเด่นซื้ออวบเด้อเนี่ย
ขนาดซื้อเลน ซื้ออีดีซื้อวางไหนคำแพง
ก็ซื้ออวบ
ผมปอก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอา
ปาด ผู้ใดเนาะเนี่ยเนาะ
ขอบคุณพี่สาวเยอรมันด้วย
ไผล่ะ
ของ
นะครับผมโอ้ยลมพัดผมฟู่องลงอยู่บ่นี่เห็นหัวลานข่อยเบิด
ขอบคุณ FC จากเยอรมนี
เออ
ขอบคุณครับ
เอาตายอีก10 ชาติกูที่พ่อพ่อเนี่ย
พ่ออีหยัง
นี่แล้ว
เงิน
หอยอ่อนตอนนั้นเต้นเขียนพ่อพ่อเพ่แว่ยุ่งสิแล้ว
เออจะได้อยุดอก
ย่ำไดย่ำกูตายพุ่นตี
กำลังสีวา มาน้ำกันนี่เจ้ากระไดน้องอวบคำหวานครับเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ
น้องบัวคำหวานค่ะโรงเบียร์ค่
ขอบคุณครับ
อยากซิมบ่แม่
ะ ฮะ
อยากซิมบ่
นั่นบอท่านได้ตายแล้วไปแล้วมาแล้ว
เว้ย
เอ้า ของผู้ใด
ไผ่เว้ย
เอาได้น้ำเขาอยู่ตัวล่ะ
โอ
ป้าด
ปฏิโท
ผู้ใดเนาะน่ะเนาะ อ่านซื้อกันน่ะเจ้าอ่านซื้อกันน่ะ
ลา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 
อันดังๆเด้อ
ขอบคุณแม่ไลลาค่ะ
ปา ด เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอ้ยสิได้รับง่ายป่ะวะเนี่ย
โอ้ยสร้างกล้องก็เย็นเย็นเย็นซุ่มกล้องเขาไม่ไกลในท้ายรูปเย็นเนี่ยเพราะได้บอกอีแม่ฟังว่ามาสั้นเราได้มาไล่ออนไลน์
ปาด
ล่ะ
นี่แหละ
อย่าฟัง
ค่าตัวที่ไหนแม่
ฮะ
ค่าตัว
บ่ยากใครหิมะดัก
เอ้ย ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามพูดเรื่องหีเรื่องควย
นี่
เว้ย
บ่ไก่เด้
เรียบร้อยแล้วบ่ท่านแล้วถาควันเทยาเผาได้นี่มาอีกอันหนึงได้นี่
ไม่อย่างอีก
เอา ของผู้ใดนั่นของผู้ใดนั่น
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณพี่ฮัลโหล
อย่าง
คุณพี่ฮัลโหลตัวเล็กครับขอบคุณด้วยนะคร
ฮัลโหลตัวเล็ก
ั บขอบคุณครับผม
ขอบคุณพี่ฮัลโหลตัวเล็กค่ะที่คิดว่าจะมาหาต้งตลาดควายนะคะ
เออ เดี๋ยวกับแม่มาอีกจักหน่อย
จักหน่อยจักหน่อย
แวะมาอีกตี
ไม่จัก2-3 EP เดี๋ยวเพิ่นกระลึง <laughs> แต่ว่าข่อยจ้าง EP นี่ EP เดียวนั่นละ
เอา
เอา
ละ
น้องหวานโอ้น้องหวาน